สาม รอท่าฝนปานรอคนเบิดใจว่าซั่น รอท่าหึงมื้อใดก็บ่มาจักเทื่อ แม่ค่าดองจัดเท่าใดแม่
สองพันบาท
<laughs> แม่เดี๋ยวพอพี่มาหายน้อยแล้ว พี่น้องค่าดองไม่เรื่องน่ะสองพันบาท น้อง ไม่ใช่เรื่องว่าทนมาไว้แล้วข้างหน้า ก็เลยลงยางเอา สติงก็สตางกันเลย สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดรีมสาวลาวสิบแปดคือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้ก็ออกมาทงหน้าเด้อจ้าพี่น้องมามุงเทียงไว้ย่านฝนตกไม่ใช่เรื่องว่า เพราะว่าหญ้าเฮามันก็มุงหลายปีแล้วพี่น้องในเถิบนี่แหละเด้เถิบทั้งหลังสะดีนี่แหละสิมุงเนาะจ้าซื้อหญ้ามาสิบห้าไผ่พี่น้องไผ่หนึ่งก็ตกอยู่ แปดพัน กีบนะจ้า กับประมาณสิบ สิบกว่าบาทนะจ้าพี่น้อง สิบกว่าบาทนี่แหละไผ่หญ้าหญ้าค่าเด้พี่น้องก็จะก็มาไผ่เนาะจ้ะเอาสิมามุงเอาหญ้ามุงมันจังเย็นพี่น้องสังกะสีกับมุงตัวเทิงมันก็ได้ดนอยู่แต่ว่ามันร้อนนะพี่น้องเราต้องมีหญ้านำ มีดอนก็เอาพุ่นมายายใส่หน้าแล้วแหละนะพี่น้อง ยายยาย ไฟไหม้พี่น้องเนี่ยจนแป้นเอิดเติดไฟไหม้ทุ่งนาเนาะจ้ะ อันเดี๋ยวพี่น้องเที่ยงหน้าเฮาก็ได้ ประมาณนี้ เด้ พี่ดอนกำลังกินข้าวอยู่เนาะ เป็นแหละสิมุงพี่น้อง ก็ม้างออกนี่ พี่น้องเฮาสิม้างหลังคาลงกันเนาะ ม้างเลยจังเอามาเดี๋ยว เอาตอกมัดเอาเลย พันพันขาดเลย
ดอกละปียังพัน
เออ ยังทนใช่เนาะ ยังทนเลยพี่น้อง หากว่า ฉันได้พบ เขา ต่อกันกับมันอยู่เลย ขนาด หลายๆปียังมันอยู่
แตะลงก่อนแถวนี้ถึงหมด
สาม
เฮ็ดที่อันน่ะเขาจะลง
ฉัน หากว่าฉันได้พบ ตัวเธอ
เอออันพวกอัน
โอเคไหม
ตอกนะครับ
พี่น้องนี่ แล้วก็ เอานี่ออกเลย โอ้พี่น้องพอยากจ้างก็จ้างเด้อจ้างมาก <laughs> บ่แม่นว่าจ้างอันให้มุ่งได้ จ้างให้มากหลังคา สร้างมากสร้างมาก สร้างมากใจ ของเธอ หากว่าฉัน โอ้พี่น้องแล้วแหละ มางแล้วแล้วเนาะ หน้าที่ต่อไปก็คือ มุ่งนะ พี่น้องท่านอะไรกินข้าวเช้าเด้อ ใช่ไหม พี่น้องกินข้าวจีได้จ้ะ นี่คือข้าวจี เวียงผ้าพี่น้องข้าวจีดังของชาววัดนาเขตได้เด้
เห็นบ่เจียว เจียว
ชาดีบ่ที่จริงนะมันพระเจ้าให้ใส่เจียวพี่น้อง อ้าวเจียวคือสีบ่คือเก่าไหม
ซอสที่คือ
เอาข้าวเจียวบ่หายเลยบ่มัน
และ ถุง
บ่กินดอกค่ะกินแต่อันนี้ ข้าวจีเวียงผ้าพี่น้อง อืม เฮ้ยพี่น้องไผ่หยาที่ซื้อมา สิบหาไผ่เนาะจ้ะ สิบหาไผ่ก็ตกอยู่ แสนปลายพี่น้อง เกือบสองร้อยกว่าบาทเนาะจ้ะ สองร้อยกว่าบาท พี่น้องเฮาก็สิเอาหญ้าเก่ากับหญ้าใหม่นะอันนี้กันเนาะ ปนกันพี่น้อง ซื้อหญ้าใหม่มาเพิ่มแล้วก็หญ้าเก่าก็ตัดเป็นแบบนี้เนาะ ตัดปลายมันออกจ้า บรรยากาศก็ยังแห้งแล้งเลยพี่น้องเอ้ยปกติซ้ำนี่เอากาเลยนะจ๊ะ ปกติซ้ำนี่เอากาแล้ว แล้วก็ชิม
ยังหน้าน้อย
เอาก็สิแบบอันนี้นะเถอะพี่น้องเอ้ยถ้าเอาสังกะสีเบิดนะมันนะ เอาสังกะสีเบิดนะมัน ห่อนเกินไปเนาะ เสริมใหม่นำนะพี่น้อง เสริมใหม่นำเด้อ พอใหม่ก็อยากดอกอยากแดกละ สิตอกเสริม เข้าไปเลย พี่น้องตอนนี้พญาดอนกำลังเสริมใหม่เนาะเพราะว่ามันอันนั้นเลย มันก็อยากดอกอยากแดกแล้ว พาม้ามาอาบน้ำนำมาเนี่ยพี่น้อง มันหอนแห้งๆเนี่ยเด้พี่น้องไข่นะไข่หนึ่งนะ กว่า เนี่ย พอดีโอ้พอดีว่าหนึ่ง ไพ่สิบกว่าบาทพี่น้องไพ่แปดพัน ตะกี้สดีไปรับจ้างดักไฟหยา เพื่อสิได้เงินพี่น้อง เดี๋ยวคู่มือนี่หยามันก็บ่ค่อยอยากมีแหละ มันดับในคำนี้กันมันดับความสูงก็ประมาณนี้ หญ้าค่ะบ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นหญ้าอิหยังน่ะ ไผนี่ ไผแบบนี้ เถียงนาน้อย บรรยาบรรยากาศหน้าแล้งก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องดิทางนั้นเอาฝุ่นมาใส่หน้าเดี๋ยวพี่น้องยังย้ายฝุ่นไปทั่วหน้าแล้วเนาะจ้ะ ถาแต่ฝนเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยเขาจะบอกว่าถาฝนก็คือ ถาฝนน่ะปานถาคนเบิดใจนะพี่น้องไปบ่มาจักเทื่อ เดี๋ยวเฮาสิพาย่างมาทางนี้ นี่ อันนี้ก็คือไฮตะกะนะพี่น้อง น้ำในห้องหน้าสะดีน่ะมีหลายอยู่เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศดีดี บรรยากาศดีดีดี
น้ำมันอึดน้ำบ่เขามันได้
พี่น้องแบบว่านี่นะมันน้ำมันมาแต่น้องเตาบันเพิ่นซิมหั่นเด้
มันมันเหมาะสมแหละ
อันนี้
ไก่ก็อดซา
พี่น้อง
ไปง่าย
ทางนี้ทางนี้เนาะพี่น้อง ทุ่งนาหน้าแล้ง หน้าทางนี้น่ะมันดีอยู่มันอยู่แคมป์ห้อง แต่ว่าทางมันไกลอะพี่น้องมันบ่มีทางเขามาไปทางหน้าตาบอดเลยพี่น้องพี่น้องเข้าใจอยู่ว่าคำว่าหน้าตาบอดก็คือว่า มันต้องผ่านทุ่งนาเขาจะเอาเขามาต้องรอถาเขาจะเอาเกี่ยวเขาแล้วเขาจังเอารถเขามาได้เนาะดำหน้าก็ให้ดำหน้าก่อนหมู่พี่น้อง โอ้มีบ่อนนอนอีกได้ บ่อนนอนสโลลี่ บ่อนนอนสโลลี่เด้อ เย่เย่ แม่ มีบ่อนนอนอีกได้ <laughs> เป้ขาดเลยแอวฮักสินายเด้อ นะพี่น้องเป้กับพี่ ตะอุกตะอัง โอ้ย โอ้ยเป้กันดิ <laughs> รู้กดลืมไป โอ้ย พี่น้อง ขั้นแม่นมืออื่นมาเห็นสะดีมแม่นแอลฮักเดี๋ยวไปห้องหมอ เป้ได้ยังหรือเป้ พี่น้องบรรยากาศดีๆเนาะน้องบรรยากาศทางหลังก็สิเป็น ห้องเนาะนำมาแต่ทางน้องเตาพุ่นล่ะ
เพิ่นเพิ่นชิมบ่ สุดบ่
บรรยากาศแม่ เปจะไปตาขาแทงเลยบ่บ่ปลอดภัยแทงเลยพี่น้อง
ซื้อเอาเปมาให้วันนี้ยาม
มึงแน่ <laughs> ขา ขาดหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเสื้อก็บ่หวั่นใจแฮงเลย
ยามเผากะ นอนเปนี่หมอมีสองหม่องผูกนะนะ
นั่นน่ะ บรรยากาศดีเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยถ้าบ้านใดฝนตกก็ฝากฝนมาทางนี้แหน่เด้อจ้ะ รู้สึกว่า ต้องการฝนเดี๋ยวนี้เนาะ รอถาฝนกับปานรอถาคนเบิดใจพี่น้อง เพิ่งบ่ได้สิมา <laughs> เพิ่งบ่ได้สิมา มื้อนี้ไคแหน่มื้อนี้มีลมแหน่เนาะอยู่ทุ่งนานะ อยู่บ้านน่ะร้อนร้อนพี่น้อง มีเรื่องยังว่าอยากนอนเปลนำบ่จักมื้อก่อน <laughs> รอท่าฝนปานรอคนเบิดใจว่าซั่น รอท่าหึงมื้อใดก็บ่มาจักเทื่อ
ปีนี้สบายเลยว่ะน้ำในนกก็บ่มีไฟมา
<laughs>
เหมือนมัดทงเลยพี่น้องเอ้ย ว่าไปเก่งมีเว็บไป ไปหมดหมด
พี่น้องตอนนี้พญาดอนกำลังมุงนะจ๊ะ กำลังมุงเอาหญ้าเก่าใส่ก่อนพี่น้อง ผสมประสาน หญ้าเก่ากับหญ้าใหม่ เพื่อเป็น เอฟ ซี พ่อใหญ่ดอนกับคอมเมนต์บอกกันเด้อพี่น้อง ไปเป็น เอฟ ซี พ่อใหญ่ดอนกับคอมเมนต์บอกกันเด้อ
พ่อแล้ว
เอาตอกเคียนเคียนเคียนเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งซีมือสะดีมเด้อพี่น้อง <coughs> หอบเดียวอ่ะ
ตอนนี้ เดี๋ยวตรงไหน เนี่ยคือนะ
ไม้แน่นวิทย์ไม้นะเลย มันวิทย์ไม้ที่นี่
จะมาร้องโอ้โหอย่างนี้
เอ๊ะตัวนี้ดีกว่า
นั่นแหละนั่นแหละ
มันวิทย์ไม้มันจะหมด
เอิ้นสิบ่มันสิบ่ตกว่ะ
เป็นล่ม
พอยากจางจางเลยเด้อพี่น้อง สร้าง สร้างดีมเอง จางเลยเด้อจ้า
เยอะเป็นเรื่องของลม
จ้ะ อ๋อสอนมาเนี่ย
เออ มันลม
โอ้พี่น้องเอ้ย
เออตาเนี่ย
เอาสร้างใหม่ สร้างใหม่พี่น้อง มันสร้างเก่า
ทาง เข้าใจมันยาก
เขาก็ให้เจ้าให้ ให้บอกก่อนนะพี่น้องเนาะ เขาจะว่าแน่บ่ฮู้ให้ถามเด้ แนวไม่รู้ให้ถามเขาจะ ไปสอนมานี่โอ้ย โอ้ยต่อ เดี๋ยวต่อเธอได้ นั่นครูแม่ ได้เวลาหยาไม่ออกโล่งแล้วพี่น้อง อ่ะ เอาเป็นซองอ่ะ
นี่มันเอาความเย็นนั่นดอก
มุงเอาคนเย็น
นี่มือได้
เอาอยู่พอ
บ่อยากใส่กัน
เอาสนั่นก่อนบ่
ก็เลยนอนพอพอนี่ล่ะ
หญ้าใหม่ออกโลงแล้ว
เฮ้ยทีนะ
<coughs>
นั้นบ่หมดเลย
อืม
มันทีทีแล้ว
บ่หมดเลยสิบ่พออะไรสิ
เออที่หาผ้า
โธ่ สิบหาไพ่พี่น้องเขาคือมันล้านร้อยห้าสิบคืออยู่
คนบ่ได้ปวง
ร้อยห้าสิบคืออยู่
สองไผ่หนึ่งลายเอ้า เดี๋ยว
เพราะอยากจ้างก็จ้างได้ซะนะพี่น้องจ้างให้พวกหลังคาเด้อคิดว่าแพงนะพี่น้องเอ้ย จ้างไปหมางก็ได้ละ หมางได้เบิด
เอาบ่แพงดอกพันบาทเอานะหลังคานี่
อ๋อแมงภู พันบาท พันบาทก็เอาแม่ค่าดอกจะเท่าไหร่แม่
สองพันบาท
<laughs> แม่เดี๋ยวพอพี่มาหายน้อยแต่โอ้ลุกลุก
ห้าแสน
ลุกแพงเลยพี่น้องค่าดอกมีเรื่องสองพันบาทเนี่ย
ห้าแสนสี่ห้าแสนสี่มีแสนเดียว
หาแสนกีบ โอ้ ข้างว่าตั้งสี่แสนลุบๆนะ จ่ายหมดบ่ได้บ่พี่น้อง
จ่ายสิบสิบสิบพันยังได้นะเดี๋ยว
อืม
ภาษากระดอก
มันก็หน้าตาคนมาได้
ค่าดองขึ้นอยู่ขนาดตาคนบ่พี่น้องจะได้โอ้ยอีเมลแล้วคือหน้าตาดีอยู่
ค่าดองตะกี้เนาะ
บ่ถ้าเปรียบเทียบอยู่กับประมาณหาล้านเอาไหม
สิบล้านเลย
สิบล้านพี่น้องถ้าเปรียบเทียบตะกี้เด้ค่าดองค่าดองสองพันบาท
ห้าล้านตะกี้นะมาเปรียบเทียบเงินล้านบาทเดี๋ยวนี้
โอ้ เอ๊ะจิฮอ
เอาตะกี้เลยเนาะ
ตะกี้
ฟังนะกว่าตะกี้
ตะกี้
เงิน
พี่น้อง
ร้อยหนึ่งน่ะสามพันกีบร้อยหนึ่ง
พี่น้องค่าดองไม่เรื่องน่ะสองพันบาทสดิบเอาสามพันก็พอนะ จะหน่อยสิว่าอันแม่สิห้าว่าอันใดค่าดองละ เอาสามพันก็พอไง
มันเป็นน้ำอยู่เตือนนะมันได้ถึงมันได้
ไปนำค่าดองนะ พอฟัง
ว่าแปลงว่า
เอาเขาเจ้าก็อยากให้แต่งเนาะถูกต้องตามประเพณีนะพี่น้อง
เอาเขาจะ ไป
อย่างพอมีผู้ใหม่ ข้าวชีไปเลย
<laughs> บ่ไหวเด้อพี่น้องเด้อบ่ไหวเด้อ แม่จะสิเอาค่าดองห้าสิบนะค่าดองจังสองพันนึง
หรืออะไรเตอ
เอาหลายเติบ ละซ้อนได้หลายเติบ เอาเท่าใดก็บอกมา โอ้ยสองพันเอาเพิ่มให้สองพันหาจ้ะก็ สองพันหาก็พอบ่แม่ สองพันหาร้อยบาทเดี๋ยวช่วงเจ้ายังสองพันหนึ่ง เออพี่น้องสรุปแล้วมีเรื่องอาคาอาดองสองพันหาก็ไก่ไก่หน่อยแขววอง โอ้มันตาอุกใจนอนเลี้ยงมาเศร้าเศร้าหกเหล่าแล้ว เขาเศร้าหกเหล่า พี่น้องตอนนี้กำลังมุงเนาะ กำลังมุงไป
เที่ยงมุ่งหายน้องต่อกัน
อืม
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ขาดอีกจักไผ่พอ สี่หาไผ่ พี่น้อง ขาดอีกน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอาหญ้าเก่ามาใส่เล็กน้อยนะ เกือบพอเกือบพอ
ไปมันทำ
เอาหญ้าเก่าใส่น้ำนะจ๊ะพี่น้อง มุงเรียบร้อย พี่น้องมีเรื่องนอนเปขาดลงหันกะจีแอวฮักว่าฮักพี่สอบเด้อ แม่มันเป็นตาฮักแฮงเลย
ซื้อเอาเป้แล้วก็เป้ใหญ่ๆแบบหน้าหน้าก็ทำมันเดี๋ยวมันมีสองมัด
เออแม่ แม่
สองมัดไปเห็นมัดทหารก็ได้
แรงดูทางนั้นน่ะ ทางนั้นเป็นตารู้แทงเลยพี่น้อง
จ้ะ
ทางหัวจัดน่ะ ตกอยู่เยอะเนาะ รุดบัดแอวฮักภาษีว่าซาเขาจะเอาซามาเป็นเพียง มีหลักฐานมาตกปี
เอวฮักบ่ได้เนาะพี่น้อง
ว่าบรรยากาศดีเลยพี่น้องไม่เลี้ยงนะ นอนอยู่แคมน้ำ
อยากเอากะอำอื่นก็ได้พี่น้องแต่ว่ามันบ่ทันมีคนยาว
มันแดดแห้งเลยนะ
น้ำบ่ได้อึดน้ำ
เด้ น้ำนะ อยากเอากา อยากเอาก้าเมื่ออื่นก็ได้นะแต่มันแดดแห้ง เอาไปได้ดังไหมเอ่ยเอาไว้มาเผากานะ มันแดดโพดโพมักม่วงมักแตง
เออคือคนนัว
คลิปนี้ก็พาพี่น้องออกมาส้มทงไฮ่ทงนาหน้าแล้งฝนยังบ่ตกพี่น้องเอ้ยตกก็ตกบ่แห้งเนาะจ้ามันมุงหลังคาเถียงนาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าบ๊ายบาย